สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็จะมาเดินต่อจากคลิปที่แล้วนะคะอันนี้ตัวเองเดินลงมาจากเขานะคะเราก็จะเดินไปจุมโรงเลมนั้นนะคะที่ข้างหน้าค่ะที่ตึกส้มๆนะคะก็วันนี้ก็จะเดินรอบนี้แล้วก็จะกลับโรงเลมนะคะก็มารับชมกันเลยค่ะ <c oughs>

The three torches in the air like this, but behind the back at the same time. The three torches in the air like this. Deux, trois.

Ok? Iu, jin jin, kubek. ร้านอาหารเต็มเลยเดี๋ยวนี้ค่ะตั้งสองข้างเลยสองข้างต่างตรงนี้เป็นป้อมปราการกิวเบกนะคะเพื่อนๆขึ้นเป็นโมดูโลกด้วยนะคะตรงนี้ก็มีหลายจุดอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีความโชคดีค่ะดูแลสุขภาพกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ